เขาเป็นสุครีบไม้แกะฮะเป็นของหลวงพ่อแลวัดพระทรงนี่ครับ นะ สวยฉ่ำจับใจ นะอยู่กับผมมานานแล้ว นะอยู่กับผมมานานแล้วนี่ครับ นะสุครีบนะสุครีบนี่ฮะ นะนี่ ไม้แกะ สวยทีเดียว นะเป็นของหลวงพ่อแลวัดพระทรงฮะ นะของหลวงพ่อแลวัดพระทรง นะไหนไหนเราพูดถึงหลวงพ่อแล นะเมื่อพูดถึงหลวงพ่อแลแล้วก็ไล่ยาวหลวงพ่อแลเลยดีไหม ใครจะให้ลงเรื่องประวัติของหลวงพ่อแลกดหนึ่งรัวๆให้ผมหน่อยสิแฟนรายการใครอยากจะให้ผมพูดถึงประวัติหลวงพ่อแลวัดพระทรงเพชรบุรีอาจารย์สักยันต์อันลือชื่อลือลั่นของเพชรบุรี ที่เขาบอกว่าสายเหนียวเนี่ย นะสายเหนียวอันนี้นอกรอบเลยนะ นอกรอบเลยนะเพราะปกติเนี่ยผมยังไม่มีเค้าโครงว่าจะมาพูดถึงหลวงพ่อแลวัดพระทรงนะครับ แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้น มันย้อนมาตั้งแต่เมื่อคืนนะ นะย้อนมาตั้งแต่เมื่อคืนนะก็เลยติดค้างแฟนรายการไว้ นะก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ย เมื่อเราพูดถึงหลวงปู่นิ่ม พูดถึงหลวงพ่อแฉ่ง เราก็ไล่ยาวมาเลยดีกว่านะหลวง นะนี่ มาดูองค์นี้ หลวงพ่อแลวัดพระทรงเพชรบุรี นะท่านชื่นชอบไหมล่ะเพราะบางคนเนี่ยพอเล่าประวัติพระเกจิท่านก็ออกกันหมดนะเหมือนกับท่านไม่อยากจะรับรู้นะเหมือนกับท่านรู้อยู่แล้วนะรู้แล้วบางคนบอกนะฮะ บางคนบอกไปเอามาพูดทำไมประวัติเรื่องราวต่างๆเขาไปหาอ่านได้เขารู้อยู่แล้ว ไม่ต้องมาอ่านให้ฟังไม่ต้องมาพูดให้ฟัง เขารู้กันอยู่แล้วผมถามท่านนะครับ ท่านเคยรู้เรื่องนะโกโบริไหม ท่านเคยรู้เรื่องของ นะไอ้ขวัญอีเลียมไหมแผลเก่าอะ แต่ทำไมเวลาเขาเอามาทำใหม่ท่านก็แห่ไปดูกันอีกล่ะทำไมเขาเอามาพูดใหม่ทำไมท่านยังสนใจดูอีกล่ะ มันมีคนที่เขาสนใจอยู่ส่วนถ้าท่านไม่สนใจไม่มีใครว่ากันไรครับ นะท่านไม่สนใจท่านก็ออก นะคนที่สนใจเขาก็อยู่นะก็เท่านั้นเองนะครับนั้นผมบอกว่าเรื่องราวประวัติพระเกจิอาจารย์เนี่ยมันจำเป็น ผมจัดรายการตรงนี้ไม่มีใครนำมาพูดให้ฟัง ท่านไปดูเถอะ ผมก็เลยเอานะจุดที่เราพอจะมีความรู้ความสามารถ มานำเสนอท่าน ถึงจะเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ก็เถอะ เราก็พยายามจะทำนะเพื่อให้ คนใหม่ๆได้รู้จัก ผมเชื่อว่าคนใหม่หลายท่านเนี่ย ไม่รู้จักหลวงพ่อแลวัดพระทรงท่านเชื่อผมไหม พอผมเอาหลวงพ่อแลมาพูดเนี่ย โอ้ยหลายคนอยากรู้อยากรู้อยากรู้นะเมื่อท่านอยากรู้นะครับเรามาไล่เรียงกันเลยดีกว่านะครับเมืองเพชรบุรีเนี่ย นะเมืองเพชรบุรีเมื่อก่อนเขาบอกว่าเป็นเมืองคนดุนะ นะเป็นเมืองคนดุเป็นเมืองคนดีเป็นคนเมืองที่เด็ดเดี่ยว จริงใจ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่ชลบุรีนะ นะเมืองที่ขึ้นชื่อลือชามีชลบุรีกับเพชรบุรีท่านเชื่อไหม ส่วนจะขึ้นชื่อลือชาเรื่องอะไรอ่ะท่านก็ไปหาข้อมูลกันแล้วกันแต่จริงๆเนี่ยนะทั้งชลบุรีและเพชรบุรีเนี่ยไม่ธรรมดาทั้งสองเมืองเลยแหละมาดูกัน เมืองเพชรบุรีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความน่าสนใจโดยเฉพาะในแง่มุมของประวัติศาสตร์วัดวารามต่างๆคนที่สนใจโบราณสถานชอบกล่าวกันว่าเป็นเสมือนอยุธยาที่ยังมีชีวิต เพราะมีวัดเก่าแก่หลายวัดที่มีจิตรกรรมสถาปัตยกรรมโดดเด่นแบบสมัยอยุธยาที่ยังสมบูรณ์ รวมทั้งยังมีครูบาอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเข้มขลังในวิชาอาคมหลายรูปหลายท่าน และหนึ่งในครูบาอาจารย์ที่น่าสนใจและ ลูกศิษย์ลูกหาเดินทางไปหาท่านเพื่อ นะจุดประสงค์ในการสักยันต์เพื่อการอยู่ยงคงกระพัน แล้วเกจิที่เก่งในขณะนั้นก็คือหลวงพ่อแลทิตโพ แห่งวัดพระทรง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมศิษย์สายหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง หลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลือง หลวงพ่อแลเนี่ยท่านเกิดในสกุลวาดวง เมื่อวันพุธที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าที่บ้านไร่สัตว์ตำบลไร่มะขามอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี โยมบิดามารดาชื่อนายอยู่และนางทองวาดวง เป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องเจ็ดคน อายุสิบสี่ปีเข้าพิธีบรรพชาที่วัดบ้านเกิด กระทั่งอายุครบยี่สิบปีหลวงพ่อแลได้เข้าพิธีอุปสมบทณวัดหนองไม้เหลืองจังหวัดเพชรบุรีเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนพศสองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีหลวงพ่อใหม่วัดเขาทโมนเป็นพระอุปชา หลวงพ่อยอดวัดหนองไม้เหลืองเป็นพระกรรมวาจาจารย์และหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองเป็นพระอนุสาสนาจารย์ได้รับฉายาทิตโพ จากนั้นได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองไม้เหลืองก่อนจะย้ายมาอยู่ที่วัดพระทรงเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จนถึงมรณภาพ ท่านได้เพียรปฏิบัติพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด และมีความสนใจร่ำเรียนสรรพวิชาความรู้ด้วยตระหนักอยู่เสมอว่า วิชาความรู้ยิ่งเรียนมากยิ่งมีคุณประโยชน์แล้วก็ไม่มีวันจะสูญสลายโดยได้ศึกษากับครูบาอาจารย์เฉพาะในเพชรบุรีเพียงจังหวัดเดียวเนี่ยถึงเจ็ดท่าน เริ่มจากหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองอำเภอเมืองเรียนวิชาถอนพิษแมลงต่างๆหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงอำเภอท่ายางเรียนวิชาสักยันต์ครูซึ่งเป็นยันสูงสุดของการสักเป็นยันแรกที่เรียกว่าหัวใจพระราม มีหน้าที่ควบคุมยันต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นลิงลมหนุมานพญาหงเงินหงทองเป็นต้น ต่อมาเนี่ยท่านก็ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อชิดวัดมหาธาตุวรวิหารที่มีความเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ นอกจากนี้ยังได้ศึกษาวิชาพระขันจากหลวงพ่อโศกหลวงพ่อโศกวัดปากคลองอำเภอบ้านแหลม พร้อมทั้งวิชาตะกรุดโทนตะกรุดแฝดจากหลวงพ่อผันวัดมหาธาตุวรวิหาร เรียน สักตัวมหาเมฆจากคุณพ่อต่อและคุณพ่อจันทร์ศิษย์พระครูสันแห่งวัดเขาวังจังหวัดเพชรบุรีพระเถราจารย์สมัยรัชกาลที่ห้า ชีวิตของหลวงพ่อแลเกิดเหตุการณ์โศกเศร้าครั้งใหญ่เมื่อมีโจรเข้าปล้นเงินทองทำร้ายโยมมารดาและพี่น้องทุกคนเสียชีวิตยกเว้นโยมมารดาโยมบิดา ที่ท่าน เสียชีวิตด้วยโรคอัมพาตไปก่อนหน้านั้นตัวหลวงพ่อแลได้เก็บทองคำที่โจรทำหล่นไปขายเพื่อจัดงานศพให้กับคนในครอบครัว ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจออกเดินธุดงค์ร่ำเรียนวิชาเพิ่มเติมซึ่งเรียกได้ว่าแทบจะทั่วประเทศจากจังหวัดเพชรบุรีมุ่งสู่จังหวัดนครปฐมเรียนวิชากลาตาเดียวราหูอมจันทร์และเสริมดวงกับหลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง เรียนวิชาลงหน้าหน้าทองกับหลวงพ่อเต๋วัดคงทองหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม ดอนนะดอนตูมและวิชาผงจินดามณีที่ทำมาจากเบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จากนั้นหลวงพ่อทรงหลวงพ่อแลวัดพระทรงได้เดินทางสู่จังหวัดสมุทรสาคร เรียนวิชาชูชกกับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนเรียนวิชาตะกรุดไม้ไผ่จากหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ ก่อนเข้าสู่กรุงเทพฝั่งธนบุรีเรียนวิชาเบี้ยแก้กับหลวงพ่อรอดวัดนายโลงตลิ่งชันแล้วมุ่งไปเมืองอยุธยาเรียนวิชาตะกรุดพวงและยันหัวใจปลาตะเพียนมหาลาภจากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ก่อนเดินทางขึ้นเหนือไปที่นครสวรรค์ เรียนวิชาศาสตร์มีดหมอจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอำเภอตาคลีและสุดท้ายย้อนมาภาคตะวันออกเป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรี และด้วยสรรพวิชามากมายที่หลวงพ่อแลได้ร่ำเรียนมานั้นทำให้ท่านมีชื่อเสียงอย่างมาก จากศรัทธาของผู้คนเรียกทั้งเมืองเพชรบุรีไม่มีใครไม่รู้จักท่านโดยเฉพาะกลุ่มชายหนุ่มและผู้ที่มีจิตใจสนใจในศาสตร์วิทยาคมต่างมุ่งหน้าสู่วัดพระทรงเพื่อเข้ารับการสักยันต์จากหลวงพ่อแลโดยเฉพาะยันต์สำคัญที่ทุกคนเมื่อก้าวเข้าไปอยู่เบื้องหน้าท่าน ต้องได้รับการสัก นั่นก็คือ ยันหนุมาน ที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์และกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญประจำตัวของท่าน หลวงพ่อแลวัดพระทรง จังหวัดเพชรบุรีครับนะนี่นะสุครีบนะดูกันอีกครั้งนะฮะของหลวงพ่อแลวัดพระทรง นะขนาดบูชานี่ ผมนะโชคดีมากนะเป็นไม้แกะนะ ได้มานานแล้ว นะได้มานานแล้วสวยไหม นะสวยไหมเนี่ยครับหลวงพ่อแลวัดพระทรง นะ